สวัสดีครับคุณผู้ชมมาต่อกันในเกม Tomb Raider นะครับ ตอนนี้ก็คือใกล้บทสรุปเข้าไปทุกทีแล้วตอนนี้ จากคลิปที่แล้วเราหนีจากไอ้กองทัพนับพันของมันได้แล้ว เราก็ไปต่อกัน เราจะเจอกับอะไรบ้างเนี่ยปริศนาทั้งหมดใกล้คลี่คลายแล้ว ถึงเราจะไม่พูดถึงเนื้อเรื่องมันก็เถอะ <laughs> อ่าตรงนี้โอเคงัด งัดประตูไปก่อน ปึ๊กโอ้โห ฤดูหนาวเหรอ ไม่ใช่ <laughs> ลมร้อน ลม ลมทะเลทราย เอานั่นมันแซม โอ้แซม แซมจริงๆด้วย กดแซดซูม เออ นั่นไงแซมจริง ต้องยิงหัวมัน ปึ๊ก โอเค <laughs> โอเคลมพัดลูกธนู
All right, Jonah. Here they come.
เอาล่ะ เราต้องรีบไปช่วยแซมแล้ว
I got this side.
มีใคร ใคร ใคร เราจะไม่ใช้ธนูไฟ เพราะว่าธนูไฟมันจับได้ง่ายเกิน
Come on, you bastard!
เฮ้ย เสียงปืน ฝั่งนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเจอปัญหาใหญ่ด้วย เราต้องรีบแล้ว ลมคงไม่พัดเราตกสะพานนะ มันจะพัดเราตกสะพานหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง ค่อยๆย่อง ย่อง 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 ไม่ใช่ค่อยๆย่องหรอก มันจะเป็นต้องย่อง เอาชิบหาย <laughs> กลิ้งอีกแล้ว คุณเธอก็กลิ้งบ่อยจัง
All right, you bastard.
เอาชิบหาย มันเจอเราด้วย กลิ้งลงมาปุ๊บก็เจอศัตรูปั๊บ หลบ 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 หลบให้ดี เออ ไอ้นี่ทำอะไรได้เอ่ย อันตราย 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 อันตรายขนาดไหนเนี่ย เอาชิบหาย ปึ้ง ปึ้ง ต้องยิงมัน ยิงมันทิ้ง นี่ นี่ โอเค เปลืองกระสุน เอาไม่ตายสักที โอ้โห โอ้โห โอ้ย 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 ชิบหาย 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 โอ้ย โอ้ย ชิบหาย มันมีชุดเกราะ นี่ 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 อันตรายเหรอ อันตรายเหรอ ยิงดิ อันตรายอย่างนี้ก็ยิง โอ้ย โอ้ย ชิบหาย โอ้ย โอ้ย โดนฝัน นี่ หลบ หลบ แทงขา ธนูแทงขา ลูกธนูแทงขา หัวไม่มีชุดเกราะ เอาอะไรมาสู้ครับ โอ้ย ปัก ปัก ปักหัว นี่ ปักหัวเสร็จเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งก็เสร็จหัวไป จากนั้นก็โดนมันยิงระเบิดลงมา มันเคลื่อนระเบิดแล้วก็ยิงธนูลงมา เอาชิบหาย หลบ หลบ เอา ชิบหายเอาสิ อย่างนี้ อย่างนี้ เอาไงดี นี่หลบ หลบ หลบแล้วฟาด โอ๊ย โอ๊ย อ่ะ โอ๊ย <laughs> โดด เกมนี้มีแต่โดดหนีครับ <laughs> กิ้งหลบไม่ค่อยทำ มาดิ ขึ้นมาตรงนี้ดิ อุ๊ย อุ๊ย ข้างหลัง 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 โอ้ย เอา เอา มาเยอะ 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 <laughs> มันก็ตามมาจริงๆนะ เอา เอา เฮ้ย นึกว่า นึกว่าเด็ด เอาไงดีเนี่ย จะทำไงกับมันดี ลูกธนู ไอ้พวกธนู อุ้ย ยิงหัวน่าจะไม่ตายด้วย อ่า อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง นี่ เรียบร้อย หนึ่งตัว อุ้ย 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 โดนธนูอีก อุ้ย หนี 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 ซัดไอ้นั่นแล้วก็หนีต่อ หนี ไปไหนเอ่ย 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 เรียบร้อย เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง อ้าว หัวแตก หัวแตกครับ หัวแตกไปอีกหนึ่ง ขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็รอมันขึ้นมา ปึ้ง เรียบร้อย เรียบร้อยไป หนึ่ง อ้าว ชิบหาย ปึ้ง นี่ แทงขาต่อ แทงขาต่อ โอ้โห ดีนะมันผลักเราหลบ อืม ตายอีกหนึ่ง แต่ปืนพกนี่แหละ ใช้ง่ายดิ ไม่มีอะไรเลย เออ เอา เอา มันช่วยเพื่อน มันช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนเหรอ เอาชิบหายอะ <laughs> มันคันดีว่ะ <laughs> ต้องยีตอนมันกันไม่ทันนี่แหละ กันดีจริง อ๋อ กระสุนลูกซอง <laughs> เอา ลงมาเรื่อยๆเลยแฮะ เออ ขึ้นมาข้างบน มันจะได้ไม่เห็นเรา นี่ หนึ่งนัด <laughs> ระเบิด หนึ่งนัด ไม่ตายเหรอ เออ ตาย ตายอยู่ ตายอยู่ เสานี้มันก็มีประโยชน์แฮะ อุตส่าห์ทำลายให้ เอาชิบหายอะ ชิบหายอะต้องหลบ ต้องหลบต้องหลบต้องหลบ นี่แอนิเมชันไปสักทีหนึ่งโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยหลบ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 ด่วน นี่หนึ่งที โอ้ยยิงไม่ทันมันมาก่อน นี่เอาเอาเอาดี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 ตกลงไปให้หมด ข้างบนนี้กูยึดข้างบนนี้ขอยึด เออ ยึดแล้วเอาไงดี ต้องไปต่อ ลูกซองยัดหัวนี่แหละ ปั้ง หนึ่ง โอเคหัวแตกหัวแตก หัวแตกไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยธนูไฟธนูไฟอย่างนี้ต้องธนูไฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเฮ้ยมีเยอะเหรอมีเยอะเหรอ มีเยอะเหรอ โดนไฟครอบไป เอา ไฟไม่ยอมครอบปึ๊ก ครอบยังครอบยังครอบยัง ข้างล่าง อ่ะยังเหลืออยู่ นี่นี่ หัวหัวหัว โอเค ยิงยิงยิงมันยิงอย่างเดียว โอ้ยยิงยิงยิงไม่ตาย ต้องเขี่ยเข้าโอ้ยโอ้ย นี่โดดลงมาโดนระเบิดไป หนีปลาซ้ายปลาซ้ายแล้วก็ซัดซัดซัดเขียวซัด หลบครับ โอ้ จังๆเลย ก่อนที่จะมาอีกรอบหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ข้างบนนี้ขาเห็นขาเห็นขา อยู่ตรงไหนอีกข้างบนข้างบนหัว ตรงไหนอีกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ย เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี ขอโทษได้ปะล่ะขอโทษที่มาบุก ชิบหาย โอ้โอ้โอ้เยอะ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  นี่ไงว่าแล้วว่าเราต้องเดส <laughs> เอาเถอะเราก็กลับมาตรงจุดเดิม พวกมันก็ฮึกเหิมกันจัง <laughs> เออ ตรงนั้น นี่ โอ้ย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 โดน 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 หลบดี <laughs> หลบดีจะหนี หลบ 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 หลบไป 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 ลูกซอง ลูกซองยัดเลย จบง่ายดี ระเบิด อ๋อ เรามีปืนระเบิดลืม แอนิเมชันยัดขา <laughs> มันก็ดีอย่างนะ ถ้าตอนแอนิเมชันมันจะทำอะไรเราไม่ได้ เออ นี่แหละ นี่ไง นี่ไง อยากเล่น อย่ามาเล่นกับพี่น้อง นี่ ยัดเต็มหน้าครับ โดนเองด้วย นี่ จะหนีไปไหน ตรงไหนอีกเนี่ย ชิบหาย ไฟไหม้ โอ้ย โอ้ย เกือบโดน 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 นี่ ต่อ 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 ลูกซองต่อครับ มันให้กระสุนลูกซองมาเยอะมากเลย อืม <laughs> ทำไมชอบยิงเองโดนเองตลอดเนี่ย อ่ะ ดูเหมือนว่าจะหมดแล้ว โอ้ พายุทรายก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น แต่ก่อนไปขอกระสุน กระสุน กระสุน อยากได้กระสุน ปืนกลแทบไม่ได้ใช้เลย เฮ้ย ในตัวมันนี่ นี่ไงกระสุน กระสุน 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 แล้วก็กระสุนไอ้นี้เก็บไม่ได้ แล้วก็ดึงไอ้นี่ก่อน ของพังทลายอยู่ตรงนี้ ความจริงปีนเอาก็ได้นะ <laughs> เออเออ จ้าเอ๋กับใครเอ่ย เอาแล้วเอาแล้วมันฟาดซ้ายฟาดขวา เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรลอยมาอะไรลอยมาเอาจะปิวจะปิวจะปิว นั่นไงมันปิวแทนเราแล้ว ต้องรีบไปหน่อย รีบเร็ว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 ปึ๊บโอ้ ใช่ลมหายไปแล้ว เก็บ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 กระสุนให้หมดแต่ว่ากระสุนแทบไม่ได้ใช้ แล้วก็มีคบเพลิงไม่ใช่สิกองไฟให้เราเซฟ แล้วก็ตรงนี้เป็นซากศพเหมือนเอามาบูชายันเลย อืมห้องนี้ห้องแห่งความลับครับจะมีอะไรอยู่ข้างใน เออเออมีแต่ศพแล้วก็กระดูก มีมาแบบนี้เราจะทำยังไงกับมันดี ทำอะไรไม่ได้ <laughs> นอกจากหมุนไอ้นี่ หมุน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 ตึก เดี๋ยวอันนี้ ต้องหมุนมาหมุนมาหมุนมาปึก ต้องหมุนมาแรงๆหรือเปล่า เดี๋ยวไอ้โซ่อันนี้มันพ่วงมาตรงนี้ โอเคหมุนแรงๆหมุนเลยปึ๊กมันน่าจะเปิดประตูตรงนี้ ไม่เปิดอ่ะ ขอไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกัน อ๋อตรงนี้ตรงนี้เหมือนจะหมุนได้ ขอหมุนหน่อยดิ อ๋อ <laughs> หมุนเปิดประตู โอเค แล้วก็เราหมุนเอาไอ้นั่นขึ้นมา ส่วนที่กระโดดก็ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยจงออกมาซะ พื้นที่ พื้นที่ห้องลับ นี่ไงออกมาออกมาออกมาเฮ้ยเป็นกรงเหรอ เฮ้ยข้างในมีอะไร แล้วก็น่าจะต้องไปปิดแล้วก็เอาไอ้นี้ลง ถ้าดูจากรูปการแล้วนะมันจะมีเวลาปิดแล้วมันจะมีรูอยู่ นี่ไงรูตรงนี้แล้วก็เอาไอ้นั้นแทงลงมา ปื้อกระโดดกระโดดกระโดด นี่เอาลงมาเอาลงมาปื้อตึ้ง เรียบร้อย แล้วก็ น่าจะต้องนี่ไงดึงได้ ขอลองดูหน่อย ปึ๊ก ดึง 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 แล้วก็ประตูพัง เอ้า ไม่พัง
Won't work. Must be another way through that wall.
มันไม่ work เลยอะ ไอ้เนี่ย ประตูตรงนี้มันพังแล้ว น่าจะต้องเอาขึ้นแล้วก็พังหินหรือเปล่า นั่นไงแสง เฮ้ย แสงไฟลอดมาตรงนั้น มันน่าจะต้องพังหิน เอาขึ้นมาก่อน นี่ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยว ต้องเอาขึ้นมาให้สุด <laughs> นึกว่ามันหยุดอยู่แค่ไหนก็ได้ อ่ะ ขึ้นมา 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 นี่ไง หยุดแล้ว จากนั้นนี่ทางขึ้นสีขาว ขึ้นไป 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 แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็โยกมันซะตรงนี้เลย ดึง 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 นี่ มาแล้ว มาแล้ว พัง พัง ตึ้ง นั่นไง มีรูแล้ว มีรูแล้ว ถ้าเราเอาขึ้นข้างบนมันคง มันโดดไม่ถึง โดด ดึงมาด้านข้างก็ไม่ได้ ดังนั้น อ่ะ เอาลงไปก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ เออ ดึงตรงนี้แหละมา น่าจะโดดถึงอยู่นะ แล้วก็ระหว่างที่มันมาเราก็โดด พอโดดเสร็จแล้วเราก็ไป ไป ปึ๊ก
I can make this jump.
มาแล้ว มาแล้ว จำ ปึ๊ก นี่ไง ฉันต้องกระโดด เฮ้ย อะไรอะ ลูกปั้น เทพเหรอ
The Sun Queens.
กี่องค์เนี่ยหนึ่ง
The fire ritual where the queen chooses her successor.
สองสาม สี่ห้า ห้าองค์
Chosen queen.
ดูเหมือนว่านี่จะเป็นควีนของที่นี่
Wait a minute.
Many have given up their souls willingly for this.
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เสียงใคร
Now the first and last queen lives a half-life, a soul in a decaying body.
เสียงใคร เอ่ย ควีนองค์แรกและคนสุดท้าย
Vessels. It's not transferring power.
ควีนต้นกำเนิดชัดๆ
It's transferring a soul. All these queens, they're all
ดูเหมือนว่าต้องการ ใช้ฮิมิโกะเป็นเครื่องบูชายัญเพื่อชุบชีวิตควีนหรือเปล่าเฮ้ย
you, Himiko.
ไม่ใช่สิ ฮิ มิโกะคือควีน
First and last.
แล้วก็ต้อง ใช้แซมเป็นเครื่องบูชายัญ
Oh God.
เพื่อชุบชีวิตฮิมิโกะ
And now you want Sam.
โอเค ฮิมิโกะคือควีน
Well, you're not getting.
ดังนั้นจะชุบชีวิตเหรอ โดยใช้เพื่อนของฉันเป็นตัวตายตัวแทน ไม่ใช่ เป็นเครื่องบูชายัญอย่างนี้ยอมไม่ได้ ต้องไปช่วยสักหน่อยแล้ว แต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็มาเจอกล่องอะไรไม่รู้ <laughs> รู้อยู่แล้ว กล่องเงิน <laughs> พอได้เงินแล้วก็ทำให้เรากระโดดต่อไปได้ <laughs> แต่ว่ากล่องนี้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แฮะ เนี่ยกว่าจะเจอ แล้วก็ได้เงินอ่ะโคตรน้อยเลย อ่าเจอคบเพลิงแล้วปึ้งนอนไป ชิงเรียบร้อย <laughs> นอนไม่นาน แล้วก็ประตูตรงนี้นี่ไงซัดไป <laughs> ฟันไปหนึ่งทีจากนั้นก็มาเปิดประตู แล้วก็เจอกับ หิมะในฤดูหนาว ก่อนนี้มันมีกี่ฤดูเนี่ย แล้วก็ เรามาผจญภัยใน ดินแดนหิมะในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยสวัสดีครับ